กลับมาแล้วครับกับช่อง แปด มวยไทยซูเปอร์แชมป์ครับ ตอนนี้เราเดินทางกันมาถึงคู่ที่ ห้า แล้วนะฮะ ในพิกัด หกสิบสี่ กิโลกรัมนะครับ เราจะได้เจอกับขุนเข่าจอมแทง แทงหนังจริงครับสำหรับนักชกคนนี้นะครับที่มาจากระนองครับ แต่สำหรับวันนี้จะต้องแทงขนาดไหนเชียวครับ เพราะว่าเจอกับจอมอึดนะครับผมดีกรีแชมป์มวยคาดเชือกจากเมียนมาเลยครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ และเรามาลุ้นพร้อม ๆ กันว่าใครจะคว้าชัยชนะไป และแน่นอนครับสำหรับใครที่สามารถน็อกคู่ต่อสู้ได้นะครับ ด้วยท่าแม่ไม้มวยไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเตะก้านคอเข่าลอยหรือศอกกลับนะครับแอนเตอร์ซินมอบให้ หมื่น บาทครับ แต่ถ้าจระเข้ฟาดหางรับไปเลย สามหมื่น บาท Ladies and gentlemen, it is time for the fifth fight of tonight between Thailand and Myanmar. Let's all welcome Lao En Shen from Myanmar. At twenty-three years of age, with a record of forty-two fights and thirty wins. ดีกรีเจ้าของแชมป์มวยคาดเชือกนะครับสำหรับนักชกคนนี้นะครับ อึดถึกทนครับ ทนได้ทุกสถานการณ์ ส่วนคู่ต่อสู้ของเขาในมุมแดงครับ ขอเสียงปรบมือเชาะต้อนรับเพชรอดิศักดิ์แคนการูมวยไทยภูเก็ตจากระนอง เพชรอดิศักดิ์นะครับแคนการูมวยไทยภูเก็ตอายุ ยี่สิบสี่ ปีครับชกมาแล้ว หกสิบสาม ครั้งชนะมา สี่สิบห้า ครั้งนะครับ วงในสุดแกร่งครับสำหรับนักชกคนนี้นะครับโอ้กระดูกมวยสุดแกร่งครับ ใจเกินร้อย และสำหรับผู้ตัดสินบนเวทีครับ ได้แก่คุณสราวุธพรหมคง
มาถึงคู่ที่ห้านะครับชกกันในพิกัด หกสิบสี่ กิโลกรัม เพชรอดิศักดิ์แคนการูมวยไทยภูเก็ตพบกับนักมวยจากเมียนมาหลาวินเซิน
วัย ยี่สิบสี่ ปีครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ครับ เพชรอดิศักดิ์แคนการูมวยไทยภูเก็ต ชื่อเดิมก็รักสมหมายสอสมหมายครับ นักสู้จากจังหวัดระนองครับ เขาบอกว่าเป็นพระเอกถูกโฉลกกับช่องแปด ชกสามยก สังเวียนนี้ยังไม่เคยแพ้ใครเลยครับ อ่าแพ้ไปหนึ่งครั้งแล้วนะครับ ทีมงานบอกแพ้ไปหนึ่งครั้งจำไม่ได้ครับ เพราะปกติถ้าเลยยกสามนี่ไปทุกทีครับ ทางด้านของเพชรอดิศักดิ์วันนี้สีเสื้อใหม่ครับแกงการูมวยไทยภูเก็ตครับ นักสู้จากระนองครับวัย ยี่สิบสี่ ปี อ่ะไปดูคู่ต่อสู้กันนิดนึงครับคุณมรุตครับ
เป็นแชมป์มวยคาดเชือกจากเมียนมานะครับหลาวินเซนครับวัย ยี่สิบสาม ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายครูนัทมวยไทย นี่ครับดูลีลาการไหว้ครูของหลาวินเซินครับ
ปกติมวยคาดเชือกถ้าเมียนมาของแท้นี่จะไม่มีการไหว้ครูครับชกเสร็จจะไหว้ครูนะครับ แต่ว่านี่เป็นกติกามวยไทยมีการสวมมงคลครับเปาบอยอีกครั้งหนึ่งครับทำหน้าที่ อ่าเปาบอยบอกว่าอย่าใช้ศีรษะโมงนะครับนี่กฎกติกามวยไทยครับชัดเจนครับ เราใช้กฎกติกามวยไทยนะครับในการตัดสินการแข่งขัน
ต้องขอบคุณเงินชโยสินเชื่อจำนำทะเบียนรถนะครับสนใจติดต่อเงินชโยสาขาใกล้บ้านนะครับ
ออกช่องแปดบ่อยๆนี่มีผู้สนับสนุนแล้วครับทางด้านของเพชรอดิศักดิ์ แกงการูมวยไทยภูเก็ตครับอ่ะเป็นเรื่องดีครับ
เป็นนักมวยคนหนึ่งนะครับที่โอ้โหแฟนๆที่ติดตามกันเยอะนะครับเพชรอดิศักดิ์แคนการูมวยไทยภูเก็ต
เดี๋ยวดู รักสมหมายสอสมหมายเป็นเพชรอดิศักดิ์ถ้ำเสือมวยไทยวันนี้เป็นเพชรอดิศักดิ์แกงการูมวยไทยภูเก็ตครับ โอ้จ้วงก่อนเลยครับแม่ หลาวินเซนครับเมียนมาเอาละครับโอ้โหมาดุเหลือเกินครับเอาละครับ ไม่ให้ตั้งตัวเลยครับเพชรอดิศักดิ์
โอ้โหตั้งหน้าตั้งตาเจาะตั้งหน้าตั้งตาต่อยเลยครับหลาวินเซิน
แม่แต่เปิดกว้างๆหลวมๆแบบนี้เดี๋ยวต้องระวังครับเดี๋ยวแข้งเพชรอดิศักดิ์มาแน่ครับ พุ่งเข้าหาหลวมๆต่อยหมัดกว้างๆเอาครับกำลังหาเรดาร์อยู่ครับ กำลังหาเรดาร์อยู่ครับ
ไม่ตกใจนะครับเพชรอดิศักดิ์ครับเจอลูกบุกของหลาวินเซิน ค่อยๆรอตั้งรับนะครับโอ้โหหมัดซ้ายมายาวๆ แหมใครคล่องว่องไวครับหลาวินเซิน โอ้โหเจอถีบยันลูกนี้ รีบลุกขึ้นมาครับ แหมแรกๆก็แรงครับ ตอนนี้เริ่มจะตั้งเนื้อตั้งตัวได้แล้วครับเพชรอดิศักดิ์โอ้โหจะเล่นก้านคอครับแข้งขวา มั่นใจแล้วครับวันนี้เพชรอดิศักดิ์
อืมมาแบบไร้ทิศทางเหมือนกันนะครับ เอาละครับ จับทางยากครับ โอ้โห แม่ไม่มีทรงมากกว่าครับดูแล้ว
แม่ถ้าดักดีๆแล้วก็ ดักศอกดีๆแล้วมีสิทธิ์ได้เลือดเลยครับเพชรอดิศักดิ์ครับพุ่งมาอย่างนี้
โอ้โห นึกจะมาแกมาเลยครับไม่ต้องโทรนัดล่วงหน้าครับ อาวุธของหลาวิน
ซ้ายอัดเข้าไปแล้วครับแข้งซ้ายของเพชรอดิศักดิ์
ยังไม่รีบนะครับเพชรอดิศักดิ์ครับมีซ้ายคอยดิสเบรกทีบเอาไว้ แหมหน้าตาแดงกล่ำนะครับโดนซ้ายหน้ากระแทก
แหมมีเตะตวัดสองชั้นนะครับหลาวินเซิน หนึ่งสองมาแล้วครับโอ้โหโยนเข่าไม่ถึง
<laughs> นึกจะมุดแกมุดไปเลยครับ มาแบบรถสปอร์ตนะครับคล่องเหลือเกินครับไร้ทิศทางครับ หลาวินเซินโดนเสียบ อืมดูแล้วดูแล้ว ดูแล้วโดนจังๆนี่ไม่น่ารอดครับดูแล้วไม่น่ารอดครับดูทรงแล้ว ดูทรงแล้วอ่า โอ้โหสะดุ้งไปหมดแล้วครับ มาปิดบนเจอล่างปิดล่างเจอเสียบครับ ยังใจเย็นอยู่ครับเพชรอดิศักดิ์
ต้องระวังนะครับเวลาแกเข้ามานี่ไม่บอกไม่กล่าวเลยครับหลาวินเซิน
เดาทางยากครับ เดาทางยากนะครับ
แข้งซ้ายนำไปก่อนครับเพชรโอ้โหแข้งขวาอัดเข้าไป หนักๆแรงๆครับยังทนได้ครับหลาวินเซิน
โอ
เตะเข้าหน้าครับ
้ยเตะยอดหน้าเลยครับ แม่เลยก้านคอนี่แอนเดอร์ซินมอบให้นะครับน็อกไปเนี่ย มีโอกาสสูงครับก้มมาอย่างนี้ เตะช้อนเลยนะครับ อ้าวหมดยกแรกรอดไปได้ครับ
กลับมาชมกันต่อนะครับ Muay Thai Super Champ วันนี้ครับช่องแปดกดเลขยี่สิบเจ็ด King of Fighting Sport ครับ คู่ที่ห้าเพชรอดิศักดิ์แคงการูมวยไทยภูเก็ตกับหลาวินเซนจากเมียนมาครับ โอ้โหต้นยกนี้มาจู่โจมแบบเพชรอดิศักดิ์ตั้งตัวไม่ทันครับไปดูภาพช้ากันเลย
น่ากลัวมากนะครับ นี่สับล่างครับ ดีไม่โดนครับดาบสอง แม่นึกจะกระโจนฮุกก็เข้าไปเลยครับโดนถีบลูกนี้เต็มหน้าอกครับหมุนกลิ้ง อ่ะเดี๋ยวดูครับช็อตที่เตะช้อนยังไงครับไม่เต็มหน้าอกครับโอ้ยขึงแข้งขึงเข่าครับโดนเข้าไป เสียบซ้ายเต็มยอดอกเลยครับ ช็อตนี้ครับแม่ ดีว่าติดการ์ดครับ ดูลูกนี้ครับโอ้ยเต็มหน้าเลยครับหน้าแข้งครับ หน้าแข้งปะทะกับกระโดงคางครับดูครับไม่เป็นอะไรครับ แม่แค่เป๋เป๋สุดๆงงๆครับ เอาละครับบ่งบอกถึงความเหนียวแน่นของใบหน้าครับ แค่แดงแค่ช้ำครับยังไม่แตกยังไม่ปริครับคุณมารุต
ค่อยๆลำเลียงร้อยเรียงร้อยเรียงเพลงอาวุธเข้าไปต่อนะครับเพชรอดิศักดิ์ครับ แหมสู้นะครับตอนนี้ครับโอ้โหดูครับเตะจ่อทั้งพับในพับนอกครับ หลาวินเซิน แหมระวังนะครับช่วงหมุนนี่ระวังเจอแข้งของเพชรอดิศักดิ์ครับ
ลูกแบบนี้นะครับหมุนมาครับ หมุนมาแล้วจะเจอแข้งครับ
แม่ต้องเจอวงในของเพชรอดิศักดิ์แล้วครับแบบนี้ ไม่รีบครับค่อยๆไปครับเพชรอดิศักดิ์
อ่า เหมือนศิลปะครับค่อยละเอียดละเลงไปเรื่อยๆครับ
แม่
ใจเย็นๆครับหาโฟกัสดีๆเข่าลอย
แต่ว่าชวัดเฉวียนไปมาก้านคอหลายครั้งเลยครับทางด้านของเพชรอดิศักดิ์
อ่ะมีโอกาสรับรางวัลพิเศษนะครับเหนียวก้านคอนี่รับเลยนะครับ <laughs> ชกไปยิ้มไปครับเพชรอดิศักดิ์ ชกยากนะครับมวยแบบนี้
โอ้โหถีบทำลายจังหวะครับลูกนี้ เข้าไปครับค่อยๆลำเลียงครับเพชรอดิศักดิ์ หมัดหน้ายับซ้ายอ่ามียับซ้ายเหมือนกันครับหลาวินเซน
โอ้โหเตะเข้าไปหลายดอก อ่าครับต้องเลือกเนื้อเนื้อแล้วครับเพชรอดิศักดิ์ครับ ดูดีๆครับแฟนๆดูดีๆครับจะมีช็อตเด็ดหรือเปล่าทางช่องแปด มาแกก็เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาครับ เป่าบอยระวังนะครับถ้าเป่าบอยโดนน็อกนี่อาจารย์สินไม่มอบไม่ไม่มีรางวัลมอบให้นะครับ เจอแข้งเข้าไปอีกอ้าวโดนต่อยอีกอ้าว
โอ้โหดูครับดูเซไปเซมาแล้วครับหลาวินเซนครับ อ้าวรวบได้ล็อกได้ตีเข้าไปครับอัดเข้าไปโอ้โห ดีว่าไปติดท่อนแขนนะครับ แหมดูปอแปรปอแปรยังไงชอบกลครับหลาวินเซน อ้าวเจอหมัดขวาอีก
แม่ อย่างกับต้นสนแถวชายทะเลครับโยกไปเยกมาตามคลื่นตามลมครับ โอ้โห
บริเวณตาซ้ายนี่เริ่มจะปูดนะครับโอ้โหเจอเข่าเข้าไปครับอัดเข้าไปสองเข่า ยังสู้ครับพยักหน้างึกงึกอ้าวสู้ต่อก็โอ้โห
แม่โอ้ ยศอกกลับครับนี่ครับ เกือบไปแล้วครับเพชรอดิศักดิ์แม่ขวาฟ้าเกือบผ่าครับ โอ้ยโดนศอกกลับร่วงไปนี่เฮเลยครับ โอ้โหมาแบบไร้ทิศไร้ทางจริงๆครับ แม่ถ้ายืนได้สามยกนี่แสดงว่าเพชรอดิศักดิ์นี่ไม่เท่าไหร่นะครับ โอ้โหเตะแทงเตะแทงนี่แกนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มแต่ว่าแกก็จะสวนนะครับ
อ่าค่อยๆเราเรียกเข้าไปโอ้โหแข้งซ้ายครับอัดเข้าไปเต็มชายโครง แหมยังแค่เห็นฟันยางนะครับยังไม่คายครับเจอไปหนักๆครับหลายลูกหลายดอกครับ หลาวิเซนก้มมาก็เจอสิครับเข่างัดเข้าไป โอ้โหเอายังสู้ครับยังสู้ครับมีหมัดจ้วง แหมยังปราบพยศไม่ได้นะครับเพชรอดิศักดิ์ ทนเหลือหลายจริงๆครับ ผ่านยกสอง กลับมาที่เดอะบาซาร์เธียเตอร์รัชดาภิเษกนะครับนี่เป็นคู่ที่ห้าครับเพชรอดิศักดิ์แคนการูมวยไทยภูเก็ต กับหลาวินเซนจากเมียนมาครับ แม่ยังอารมณ์ดีครับทางด้านของเพชรอดิศักดิ์ครับ
โอ้โห ต้องบอกว่าทนมือทนแข้งจริงๆครับนักมวยจากเมียนมารายนี้ โอ้โหโดนไม่รู้กี่ขนาดครับ โยกไปเอ็นไปเอ็นมาครับ นี่ครับพยายามจะเตะกวาดล่างนะครับ ตอนเข้าไปโยนขึ้นแข้งขึ้นเข่า อือหือดูครับ แม่ถ้ายืนสามยกครบนี่แสดงว่าท่าทรหด เกินคำบรรยายจริงๆครับดูครับโดนแต่ละลูกนะครับขี้มาเสียบครับ ก็ยืนได้นะครับคุณมารุตครับ
แต่ดูศอกกลับลูกนี้ครับโอ้โห
นี่ครับลูกนี้ครับโอ้โหถ้าอยู่กลางเวทีนี่ ผมว่างานเข้าครับเพชรอดิศักดิ์นี่ครับเข้าซอกคอ ยังโชคดีนะครับอยู่ข้างเชือกนะครับ
ลุ้นเชียร์กันต่อเลยครับ เพชรอดิศักดิ์แคนการูมวยไทยภูเก็ตกับหลาวินเซินจากเมียนมาครับ
อ่ะดูยกนี้นะครับ เหนียวแน่นจริงๆครับเอาครับ ประเภททนทานอึกนะครับอ่ะลุ้นกันต่อครับ แน่นอนครับถ้าเพชรอดิศักดิ์เอาไม่ลงนี่แสดงว่าอาวุธไม่แรงครับน่านะครับโอ้โห เกือบไปครับตากล้องเอาช่างภาพนิ่งผมครับ แม่ถ้าตากล้องหล่นช่างภาพนิ่งหล่นนี่ใครจะรับผิดชอบครับจระเข้ฟาดหางมาสักครู่
แหมกลับมาโชว์เลยครับวันนี้หลาวินเซนครับ ถือว่าเป็นสีสันเลยครับอ้าวโอ้โหกระแทกหมัดซ้ายครับ
เอาครับ
กลับ
ขีบมาแล้วเอาตี ตีได้ไม่ได้ตีชาญกรรมการแยกทันทีครับเปาบอย อ่าอย่าบอกว่าคีบแล้วอย่าหักคอครับ คีบไปตีไปไม่เป็นไรครับตีได้ตีไปอ้าวตีได้ตีไป หลาวินเซอร์บอกตีได้ตีไปครับผมทนได้อ่า อ่ากรรมการเบรกเลยครับไม่ไหวครับยุติดีกว่าครับ ไม่ไหวครับยืดเยื้อเจ็บเปล่าๆครับ ก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องเลยครับเปาบอยครับ ไม่ไหวครับ ก็เอาแค่รู้ดำรู้แดงครับเพราะว่าแม่เหลี่ยมตัวทรงมวยนี่ไม่ไหวครับ เพชรอดิศักดิ์เหนือกว่าเยอะครับ ก็เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องนะครับเพราะว่าเราต้องดูอาวุธด้วยนะครับยืดเยื้อก็มีแต่ความบอบช้ำแต่ว่าหัวใจนั้นสู้แน่นอนครับเหลาวินเซอร์ เมียนมารายนี้ อ่ะดูภาพช้าซะก่อนครับ
โอ้โหลูกนี้ดึงหลบครับโอ้โห
ดูดูดูครับแม่ ดูครับโชคดีตากล้องผมลงไปหนึ่งขั้นบันไดนะครับ ไม่นั้นหงายหลังแน่ครับ ดูเสียบครับปอบอยเห็นแล้ว ลากมา ตีนี่ตัวโยนตัวลอยครับคุณมรุตครับ
ก็พยายามสู้เต็มที่เลยนะครับทางด้านของหลาวินเซินครับแต่ดูครับลูกคีบตีของเพชรอดิศักดิ์ครับยิ่งตียิ่งมันครับโอ้โหลูกนี้ตีเข้าใบหน้าเลยนะครับ
อ่าเป็นการเบรกเกมที่ถูกต้องครับเปาบอยยืดเยื้อก็อันตรายครับมีแต่ความบอบช้ำนะครับ ถ้าเป็นภาษานักกีฬาก็พอรู้ดำรู้แดงครับ ไม่เอากันถึงเจ็บสลบหามลงครับเพราะว่าแม่อาวุธของ นักมวยนั้นรุนแรงอยู่แล้วครับมันต่างกันเยอะครับนี่ครับตีลูกนี้ชัดเจนครับ สองเม็ดก่อนหน้านั้นก็ตัวโยนตัวลอยครับ อ่ะเป็นการเซฟนักมวยครับไปพบคุณกายครับเชิญ
And your winner by way of technical knockout, the red corner, เพชรอดิศักดิ์ แคนการูมวยไทยภูเก็ต
มวยไทยซุปเปอร์แชมป์